MiLLi Move วันนี้นะคะอยากชวนมาเล่นกีฬากันสักหน่อยค่ะปกติแล้วนะคะการเล่นกีฬาเป็นกิจกรรมที่ใครหลายคนชื่นชอบนะคะเพราะว่าดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนฝูงด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นค่ะกีฬาเนี่ยยังเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตได้อีกด้วยวันนี้ MiLLi Move มีมาฝากกัน5ข้อค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือการฝึกฝนทำให้เราพัฒนาขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬาหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะการฝึกฝนนั้นไม่ได้ทำเพื่อทำให้เราสมบูรณ์แบบนะคะหรือว่าเป็น perfectionist แต่อย่างใดค่ะสิ่งสำคัญคือการฝึกฝนบ่อยๆสม่ำเสมอทีละนิดทีละนิดเนี่ยจะช่วยให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะคะเช่นเดียวกับเรื่องของกีฬาแล้วก็การใช้ชีวิตค่ะเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าเราอยากจะเป็นคนที่ perfect หลายคนก็อยากจะสมบูรณ์แบบแต่ในความเป็นจริงไม่ง่ายนะคะถ้าไม่มีการฝึกฝนดังนั้นมาเริ่มฝึกฝนกันดีกว่าทีละนิดทีละนิดค่ะ ข้อที่2ก็คือการวางแผนบริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้นนะคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าถ้าเราอยากจะเล่นกีฬาสักอย่างให้มีความเก่งให้มีความเชี่ยวชาญก็ต้องหาเวลาในการฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็ต้องจัดตารางรวมถึงต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อมาโฟกัสกับกีฬานั้นๆนะคะชีวิตก็เช่นกันค่ะเวลาทุกคนมีจำกัดแค่วันละ24ชั่วโมงเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะยากดีมีจนอายุจะมากจะน้อยจะเพศไหนวัยไหนฐานะอย่างไรก็ตามนะคะแต่สิ่งสำคัญคือเราให้ความสำคัญกับเวลาไปกับสิ่งไหนมากกว่านะคะเราก็จะแยกแยะได้ค่ะสำหรับใครที่เล่นกีฬานะคะก็จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นและต้องทำเพื่อทำให้เราเก่งในด้านของกีฬามากขึ้นอะไรคือสิ่งที่เรารอได้หรือยังไม่จำเป็นต้องทำการใช้ชีวิตก็เช่นกันนะคะถ้าเรานำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้เราก็จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายกับชีวิตมากขึ้นค่ะ3ก็คือการทำงานเป็นทีมนะคะปกติการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมนะคะก็จะได้ฝึกการไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะนอกจากนี้ถ้ามีชัยชนะเกิดขึ้นหรือว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเราก็จะเรียนรู้ที่จะให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมผู้อื่นด้วยตรงกันข้ามค่ะหากว่าเกิดข้อผิดพลาดกันเกิดกระแทกกระทั้นกันบ้างนะคะก็จะต้องรู้จักให้อภัยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไว้วางใจการให้เครดิตหรือแม้แต่การชื่นชมเมื่อคนอื่นประสบความสำเร็จและรู้จักให้อภัยผู้อื่นก็ล้วนเป็นทักษะในด้านกีฬาที่ปรับใช้กับการใช้ชีวิตได้เช่นกันค่ะบทเรียนที่4นะคะก็คือไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือนะคะจริงๆแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆปลอดภัยแน่นอนนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็เป็นศูนย์นะคะเพียงแค่เราก้าวขาไปทำอะไรบางอย่างนะคะกล้าเสี่ยงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะเราก็มีโอกาสในการประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นแล้วเป็น1 ถึง 100จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องของกีฬาและการใช้ชีวิตค่ะเราต้องมีการกล้าเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่ว่านั้นต้องผ่านการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ จนเรามั่นใจถึงจะเสี่ยงก่อนนะคะไม่ใช่การเสี่ยงแบบประมาทแต่อย่างใดค่ะเช่นเดียวกับเรื่องของการฝึกฝนด้านกีฬานะคะถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆมีความรู้มีทักษะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีกำลังเพียงพอนะคะก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ประสบความสำเร็จรวมถึงเก่งในกีฬานั้นๆได้ทักษะชีวิตก็ไม่ต่างกันค่ะฝึกฝนให้มากแล้วก็กล้าเสี่ยงอีกหน่อยหนึ่งก็เชื่อว่าชีวิตของเราก็น่าจะมีความท้าทายแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอีกนิดนึงค่ะ บทเรียนสุดท้ายนะคะที่กีฬาสอนเราในเรื่องการใช้ชีวิตก็คือไม่มีใครชนะไปตลอดนะคะแน่นอนว่ากีฬามีแพ้มีชนะนะคะก็ต้องรู้จักชนะรู้จักให้อภัยรู้จักชื่นชมเวลาที่คนอื่นประสบความสำเร็จถูกไหมคะแต่เวลาชนะแล้วนั้นต้องชนะแบบถ่อมตนค่ะเช่นเดียวกันถ้าเราพ่ายแพ้ก็ต้องพ่ายแพ้แบบมีศักดิ์ศรีด้วยนะคะการใช้ชีวิตก็ไม่ต่างกันค่ะไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จไปทุกเรื่องนะคะเราก็คงต้องเปิดใจยอมรับกับความล้มเหลวบ้างค่ะและนั่นก็คือ 5 บทเรียนสำคัญนะคะของการเล่นกีฬาที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นการวางแผนบริหารจัดการเวลาให้ดีขึ้นการรู้จักการทำงานเป็นทีมการกล้าที่จะเสี่ยงรวมถึงการรู้ว่าเราไม่มีทางชนะไปตลอดค่ะไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนจะเล่นกับใครเล่นเดี่ยวเล่นกลุ่มเล่นคู่นะคะก็เชื่อเหลือเกินว่าบทเรียนเหล่านี้น่าจะนำมาปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะลองดูค่ะว่ากีฬาที่คุณเล่นครั้งต่อไปสอนบทเรียนอะไรให้กับชีวิตคุณบ้างค่ะ